เออปีนี้ได้ขึ้นดีใจ
มานี่คือแต่งเองด้วยหรือเปล่าเคยแต่งคอสเพลย์ไหม
ไม่ไม่ไม่ผม
คือมาดูเฉยๆอืม
เบ้าเบ้าหน้าผมไม่ได้ครับ สู้พี่ๆเขาไม่ไหวครับ
<laughs> อย่างนี้ถามนิดนึงถ้าจะบอกว่าชอบมาเดินแสดงว่าต้องมีอนิเมะในดวงใจหรือว่ามีตัวละครในดวงใจ
ครับ มี ชอบครับ ชอบเอ่อการ์ตูน
ชอบตัวไหน
Hunter x Hunter
อื
ชอบ Death Note ครับผม
ม โอ้โหเดธโน้ตอ้า
ชอบ L Hunter นี่ชอบคิรัว แล้วก็ฮิโซกะครับ
นี่ตัวจริงนะเนี่ยถึงขั้นโอตาคุหรือยังคะ <laughs> อ๋อยังยัง
One Punch Man ก็ชอบนะเออ
โอเค นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ถังเบียร์ดูแล้วน่าจะหนักด้วยและเหนื่อยด้วยให้ถังเบียร์ฝากผลงานก่อนนิดนึงแล้วกัน
ครับ ครับผม ครับ ยังไงก็เร็วๆนี้ครับผมก็จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับทำเพลงกับค่าย Music Move ครับผมก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตาม Instagram ด้วยครับ ที่ ที บี ดอท ที ยู เอ็น จี บี อี อี อาร์ ครับ
นะคะอ่าขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับถังเบียร์อีกครั้งหนึงด้วยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ โอ้โห เห็นชุดแล้วรู้เลยเหมือนคนเดินเล่นแบบเหมือนคนเล่นเวทตลอดเวลา